เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ออนนี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งหลายเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็มาเจอกับออนนี่นิวซีแลนด์อีกคือเก่าจ้า วันนี้ก็สิพามาเอาบุณมาฝากกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ เนื่องในวันวิสาขะที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ทางวัดไทยของประเทศนิวซีแลนด์เพิ่นก็ได้พากันจัดงานวันวิสาขบูชามานะคะ แต่มื้อนี้ 2-3 มื้อมานี่เนาะค่ะเนาะมันฝนตกฝนลงหลายก็บ่สามารถได้เอาวิดีโอมาหลายเนาะคนก็ค่อนข้างสิหลายอยู่ ก็เลยได้เอาภาพนิ่งภาพนี้มาให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้เบิ่งกัน เอาบุญมาฝากกันทุกคนนะจ๊ะนะจ๊ะเนี่ยก็มาสาธุทำบุญทำทานนำกันเด้อจ้ะเด้อได้เข้ามาก็ขอให้ได้บุญทุกคนทุกคนเด้อขอให้ทุกคนทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะเด้อนี่ก็ทำไปวัดเนาะค่ะเนาะแต่ตอนไปบังเอิญก็พอดีมันฝนตกหลายก็เลยบ่ได้วิดีโอและอีกอย่างไปนั่งทางในโพดเนาะก็เลยได้เอาภาพนิ่งมาให้เพื่อนได้เบิ่งได้ฟังช่วงนี้ก็ได้ย่างมาเบิ่งตรงที่ใกล้ๆพระนิดนึงใกล้สิได้ถวายอาหารเนาะค่ะเนาะก็เลยได้เอาภาพเทศนามาให้ฟังกันนิดนึงพอม่วนหูเนาะค่ะ แต่ตอนนี้ก็พระเพิ่นกำลังเริ่มทยอยไปตักอาหารเนาะค่ะ ไปตักอาหารมาก็พอดีได้มาหารับศีลรับพรกันนิดนึง
Brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. นิมนต์จันเนาะ
ฝนก็ค่อนข้างสิตกแฮงมาเรื่อยๆเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้อันนี้ เสียงมันดังแหน่ เทิงเสียงผู้คนก็สวนเสเฮฮา ก็เลย อรนี่ก็เลยได้เก็บภาพนิ่งมาฝากเพื่อนๆส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาสาธุ อนุโมทนาบุญนำกันเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ ตอนนี้ก็เพิ่นไปตักกับข้าวปลาอาหารเนาะค่ะเนาะ ว่างๆก็เลยเก็บภาพหลานสาวมาฝากอีกครั้งจ้า หลานสาวกับคุณแม่กับน้องสาวเนาะค่ะเนาะ อายุ 3 ขวบ กำลังน่ารักน่ารัก เว้าจ้อแจ สำหรับวันนี้อรนี่ก็ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหน่เด้อ ถ้าอันนี้ก็ได้ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ กราบขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังแรงใจที่เข้ามาให้มาหานะคะ เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ